ทำอะไรคะหนูหยก หยกจ้า ทำอะไรคะ หนูหยกเก้าเดือนแล้วค่ะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ สัมภาษณ์หน่อย ได้ไหม สัมภาษณ์หน่อยค่ะ สัมภาษณ์ได้ไหมคะ ไม่กินไม่กิน เอาออกมา ใครบอกให้กินอันนั้นอะ ไม่อร่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อต้องเก็บอันนี้ไว้ อืม อ่ะเล่นได้แค่นี้ อะไรคะ ใครนี่เฮ้ยอีกใครนี่ ใช่หยกไหมเอ๊ะ ไปไหน เอามาเร็วเอามาเก็บเร็ว ไปเร็วเอามาเก็บ ยก ยกเอ้ย เอามาเก็บเดี๋ยวนี้ ไปไหนคะ เฮ้ย ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนน่ะ ไปไหน ไปไหนครับ ฮะ ไปไหนไปไหน ไหนไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน